ลัคนาชาวราศีธนูของเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามีดาวพระพุธกับราหูอยู่ที่มุมอริ ในขณะเดียวกันดาวศุกร์นะครับกับดาวอังคารก็อยู่มุมมรณะ ตัวเสน่ห์ตัวการเงินการทองพวกนี้อาจจะต้องมีปัญหากันบ้างนะครับ ในเบื้องลึกแล้วเนี่ยเรื่องของการเงินการทองผมว่ายังคงโอเคเป็นไปในจังหวะทิศทางที่สามารถ ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ยังอยู่ในมุมที่ดีอยู่เรื่องของการเงินการทองนะครับ แต่ว่าเรื่องของความรักหรือการงานในเดือนนี้ผมว่าอาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับ เพราะเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งหรือเกณฑ์ของ การวางแผนผิดพลาดหรือการใช้จ่ายที่มันเกินตัวเนี่ยอาจจะมีอยู่นะครับ ต้องใช้สติสตางค์นิดนึงในการที่จะระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดาวของคุณคือพระพุธที่เป็นทั้งงานและความรักเจอพระราหูอันเป็นคู่ศัตรูโดยตรง ผมว่ามุมนี้น่าจะมีปัญหาการทะเลาะกับคนรักการไม่เข้าใจกับหุ้นส่วนเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวของอังคารเนี่ยกับตัวของดาวศุกร์ที่อยู่มุมมรณะเนี่ยตัวของเสน่ห์ของคุณมันก็ลดลง นั่นแปลว่าคนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยพอใจตัวคุณแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเล็กๆน้อยๆทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในเดือนนี้ก็ขอให้อดทนกันไปนะครับไอ้เรื่องที่เคยทำแล้วเขาไม่ว่าไอ้รอบนี้ขุดมาว่าหมดไอ้เดิมที่เคยทำอะไรก็ตามนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้บ้าง เพราะดาวมันทำมุมที่ค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงในเดือนนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่า เกณฑ์ของความสำเร็จหรือชื่อเสียงอะไรก็ตาม ก็ยังถือว่าเป็นมุมที่ดีอยู่ เพราะตอนนี้ดาวพระอาทิตย์อันเป็นเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศเล็งดวงชะตาคุณอยู่ ยังถือว่าเป็นมุมที่ดีเข้ามาช่วยบ้าง เขาเรียกว่าไอ้ตอนนี้การกระทำใหม่ๆมันมีปัญหา แต่ภาพลักษณ์เดิมๆเก่าๆที่ยังคงไว้เนี่ยทำให้ปัญหาแทนที่จะหนักมันเบาบางจางลงไป ยังมีตัวช่วยอยู่นะครับ ดังนั้นพอคุณรู้แล้ว ควรวางแผนให้ดีๆนะครับ ว่าอย่าได้ไปทำอะไรผิดพลาดทำให้ภาพที่เคยสร้างมาชื่อเสียงที่เคยมีมันเสียพังทลายลงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรุปสั้นๆ ของลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นเอง และถ้าท่านใดที่ไม่ทราบว่าตัวเองเป็นคนลัคนาเกิดแท้จริงลัคนาใด ก็มีกิจกรรมทาง YouTube ของผมนะครับ เวลาสองทุ่มตรง เราก็จะบอกลัคนาเกิดรวมถึงดูดวงให้หนึ่งคำถามฟรีนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกด subscribe ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาชาวราศีธนูทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ